คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาหยกและทองแบบง่ายๆภายในเกมนี้กันนะครับสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยห้ามพลาดเลย สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo TV คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3เนี่ยก็เป็นเกมแนว MMORPG ธีมกำลังภายในสุดอลังการนะครับมีให้เลือกเล่นมากกว่า 11 สำนัก ภาพสวยลื่น แถมตัวเกมเนี่ยยังมีการ cross platform สามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือและบน PC ใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะมีปัญหากับการหาทรัพยากรอย่างทองแล้วก็หยกกันอยู่ ซึ่งบางคนเนี่ยก็มองว่าต้องเติมเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถหาฟรีได้ง่ายมากเลยครับ แล้วก็หาได้ทุกวันด้วย นี่นะครับหยกและทองที่ผมมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาว่าหาได้จากไหนบ้าง โอเคมาเริ่มจากทองกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับทองเนี่ยผมจะคัดแค่วิธีที่ได้เยอะๆมาเท่านั้นนะครับส่วนวิธีเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการรับความสำเร็จต่างๆหรืออะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้เอามาลงในนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วโอเคมาเริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยนะครับก็คือส่วนแบ่งของการประมูลนั่นเองนะครับ ตรงหน้ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากดมาที่หน้าปฏิทินเนี่ยก็จะมีกิจกรรมกิลต่างๆตามช่วงเวลาที่ได้ทองเยอะๆนะครับแนะนำให้หากิลระดับ top serv อยู่ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกิลระดับ top serv ในเกมนี้ก็จะไม่ได้รับพลังสูง ส่วนใหญ่จะเน้นการเข้าร่วมกิจกรรมบ่อยๆซะมากกว่า ใครที่พลังไม่สูงมากเนี่ยก็ลองทักกิลระดับ top serv เขาดูนะครับ เผื่อว่าเขาสนใจในตัวเราก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ไวมากๆ อย่างแรกเลยนะครับที่จะได้ทองเนี่ยก็จะมีประลองยุทธนั่นเองนะครับประลองยุทธก็จะมี 2 ช่วงเวลาด้วยกันนะครับ มีตอน 12:30 น.นะครับ หรือว่าเที่ยงครึ่งกับตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับ แนะนำให้เข้าร่วมกันด้วย เพราะจะได้ส่วนแบ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าอยู่กิลระดับ top serv เนี่ยตีบอสได้เป็นอันดับ 1 ใน 3 เนี่ยนะครับ ก็จะได้ส่วนแบ่งตั้งแต่ 200 ไปถึง 400 กว่าเลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ว่าบอสจะได้ของดีไหมได้ของเยอะไหมนั่นเอง โอเค ต่อมาเป็นกิจกรรมช่วง 3 ทุ่มนะครับสำหรับกิจกรรมช่วง 3 ทุ่มเนี่ยก็จะมีหลายกิจกรรมด้วยกันเลยนะครับมีด่านกิลมีสงครามชิงดินแดนนะครับหรือว่า guild war นั่นเองนะครับมีลีกยุทธภพนะครับแล้วก็มีประลองสำนักนะฮะแนะนำให้เข้าร่วมกันด้วยเพราะว่ากิจกรรมช่วง 3 ทุ่มเนี่ยจะได้ทองเยอะเช่นกันนะครับโดยเฉลี่ยก็จะประมาณ 300 นั่นเองโอเคต่อมาก็จะเป็นผู้นำ3ภพนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตายตัวช่วง 3 ทุ่มครึ่งนะครับถ้าเกิดว่ากิลของเราเนี่ยสามารถตีบอสได้นะครับแล้วก็ drop ของมาขายมาประมูลกันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็จะได้ประมาณ 300 เช่นกันนะครับก็รวม 1 วันเนี่ยถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมประลองยุทธ2ครั้งนะครับแล้วก็กิจกรรมช่วง 3 ทุ่มกับ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยแค่ 4 อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ทองเป็นพันแล้วสำหรับกิลระดับ top นะฮะ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นนักรบซ่งจินหรือว่าอื่นๆเนี่ยที่ได้ทองแบบยิบย่อยนะครับอันนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผลตอบแทนไม่ได้สูงมากเท่ากิจกรรมกิลเพื่อนๆก็ลองเลือกเวลาที่เหมาะสมดูนะครับถ้าเกิดว่างก็ไปทำก็ได้ทองนิดหน่อยต่อมานะครับมาพูดถึงหน้าแผงลอยกันดีกว่านี่ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ได้ทองเยอะมากๆนะครับ สำหรับแผงลอยเนี่ยก็จะมีไอเทมต่างๆที่เราสามารถขายเป็นทองได้นะครับนี่ที่มันเขียนว่าตั้งตรงนี้นะครับ จะสามารถขายเป็นทองได้ก็ให้เพื่อนๆลองขายกันดูนะครับหลักๆแล้วที่ขายได้บ่อยๆเลยเนี่ยก็จะมีพวกของสวมใส่ที่เป็นเศษชุดพวกนี้นะครับ แล้วก็สมบัติต่างๆนะครับนี่ สมบัติที่เอาไว้ส่งต่างๆแล้วก็หินวิญญาณนะครับนี่หินพวกนี้ก็สามารถขายได้นะต่อมาก็จะเป็นอื่นๆนะครับอย่างป้ายตัวนี้นะครับก็สามารถขายได้เช่นกันแนะนำให้ลองเช็คราคาขายดูก่อนนะครับว่าตลาดกลางเนี่ยขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ตั้งราคาใกล้เคียงกับขั้นต่ำของตลาดกลางก็จะทำให้ขายได้ง่ายขึ้นถ้าเราตั้งราคาสูงเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ขายได้ยากนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ได้ทองแบบเป็นกอบเป็นกำเลยต่อมาก็เป็นวิธีการได้รับทองอีกช่องทางหนึ่งนะครับอันนี้คือได้เยอะมากๆแต่ว่าจะต้องแลกด้วยหยกนั่นเอง นั่นก็คือวิธีการเปิดมวลวิชาจิตลับนั่นเองครับนี่สำหรับมวลวิชาจิตลับตัวนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ตัวกุญแจตัวนี้ในการเปิดนะครับเป็นโคนหยก ซึ่งราคาเนี่ย30หยกพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วหยกเอามาทำตรงนี้เนี่ยจะคุ้มไหมนะครับแล้วหาหยกจากไหนเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับตัวมวลวิชาจิตลับตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ทองเยอะมากอย่างในตัวอย่างเลยนะครับรวมถึงได้ของอื่นๆอีกมากมายนะครับเอาไปขายได้ด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมจะพูดถึงทองก่อนนะครับเดี๋ยวเรื่องหยกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่ออีกทีนึง โอเคต่อมาก็จะเป็นกล่องเทียนจีนะครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับจะต้องใช้กุญแจตัวนี้กุญแจเทียนจีในการเปิดซึ่งราคาก็30หยกเช่นกันนะครับสำหรับกุญแจนี้ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะฮะได้ทองเยอะแล้วก็ได้ของอื่นๆมาด้วยแต่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะยกไปพูดในเรื่องของการหาหยกต่อไปแล้วกันต่อมาก็จะเป็นถุงโชคดีนะครับสำหรับถุงโชคดีนะครับเราก็จะได้จากการตีมอน elite นะฮะเวลาเปิดมาเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้ทอง 999 ด้วยนะครับแล้วก็จะมีของอีกมากมายตามตัวอย่างเลยนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถหาหยกมาใช้กับสิ่งเหล่านี้ได้จากไหนโอเคมาเข้าสู่วิธีการหาหยกกันเลยละกันนะครับ สำหรับวิธีการหาหยกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าการหาหยกสำหรับสายฟรีจ๋าๆเลยเนี่ยอาจจะทำได้ยากกว่าเพราะว่าการหาหยกง่ายๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีหยกอยู่ประมาณ 1,000 หยกก่อนนะครับซึ่งเราจะใช้วิธีหยกต่อหยกนั่นเองเรียกง่ายๆก็คือเอาหยกเนี่ยมาใช้นะครับเพื่อเพิ่มหยกจาก 1,000 ไปเป็น 1,500 เป็น 2,000 นะครับตามลำดับเราจะมีหยกใช้ทุกวันโดยที่เราไม่ต้องเติมเลยแต่สำหรับสายฟรีที่ไม่อยากเติมเลยเนี่ยก็อาจจะต้องขอยืมเพื่อนมาก่อนนะครับหรือว่าหาของที่มีคำว่าเทรดนะครับกำกับแบบนี้เอามาขายเรื่อยๆนะครับสะสมจนได้ 1,000 หยกแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำตามวิธีที่ผมจะบอกต่อไปนี้หรืออาจจะขายทองนะครับขายทองเป็นเงินจริงแล้วก็เอามาเติมเนี่ยก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยแต่ส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้เติมสักหน่อยจะดีกว่านะครับสะดวกกว่ามากโอเคเมื่อเราได้ 1,000 หยกแล้วเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องนำไปใช้เลยเนี่ยก็คือกดที่ฝึกตนนะครับตรงนี้แล้วก็ ทำการซื้อตัวถุงคูณ 2 ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะราคา 500 หยกนะครับ แล้วก็อยู่ได้ 7 วันนั่นเอง เหตุผลที่ต้องซื้อเนี่ยเพราะว่ามันจะคุ้มกว่ามากนะครับ เวลาที่เรากดหินแห่งพรตัวนี้ เมื่อเราซื้อตัวคูณ 2 เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือประมาณ 500 หยกนะครับ ให้เราทำการซื้อหินแห่งพรตัวนี้เนี่ยตามจำนวนที่เขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับส่วนใครที่เติมและปลดระดับ VIP ขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถกดเพิ่มได้อีก 2 อันนั่นเองนะครับ แบบตัวอย่าง ประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราหาตี้ฟาร์มมอน 4 คนนะครับสำหรับตี้ก็สามารถดูในหน้าโลกหรือว่าในหน้ากิลได้เลยนะครับนี่เขาก็จะมีประกาศหาคนเข้าตี้อยู่เมื่อเราได้ตี้เรียบร้อยเนี่ยประจำจุดฟาร์มเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดใช้ตัวหินแห่งพรตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่คำว่าใช้ เมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะมีเวลานับถอยหลัง 30 นาทีนะครับ ทุกๆ 30 นาทีเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มถุงโชคดีได้สูงสุดเนี่ย 20 ถุง สามารถกดหลายๆชิ้นได้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเวลาชิ้นละ 30 นาทีไปเรื่อยๆ คิดง่ายๆเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากด 16 เม็ดนะครับเราก็จะสามารถ drop ถุงได้สูงสุดเนี่ย320 ถุงนะครับไม่เกินนี้ แต่ปกติแล้วเนี่ยก็จะได้กันไม่ค่อยครบหรอกนะฮะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสส่วนคนที่ไม่ได้กดคูณ 2 ตัวนี้หรือว่าไม่ได้ซื้อตัวนี้ไปเนี่ยการกดหินแห่งพรจะไม่คุ้มนะครับเรียกได้ว่าอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแนะนำต้องมีตัวคูณ 2 ด้วยนะครับต่อมาเป็นคำถามที่ว่ากดแบบนี้เนี่ยคุ้มไหมนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากภายในถุงเนี่ยก็จะมีทั้งทองแล้วก็ของที่สามารถเอาไปขายได้นะครับเราเสียค่าหินประมาณ 500 หยกนะครับถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะเด้งเป็นหลักพันเลยกำไรดีมากเดี๋ยวมาดูตัวอย่างของแพงๆกันนะครับอย่างหินวิญญาณเนี่ยก็จะมีของแพงๆอยู่ตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็ 90 หยกแล้วนะฮะรวมถึงของอื่นๆด้วยนะครับนี่ 80 หยกนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะกำไรนะครับอาจจะมีบางวันที่มีเท่าทุนบ้างนะครับหรือว่าขาดทุนเล็กน้อยเนี่ยแต่ส่วนมากจะกำไรก็แนะนำให้ทำเลยนะครับวิธีแรกเนี่ยก็จะเป็นวิธีสำหรับคนที่เริ่มต้นปั๊มหยกแล้วก็ไม่มีหยกเยอะมากนะครับต่อมาเป็นสำหรับคนที่หยกเริ่มเหลือแล้วนะครับเราฟาร์มมาเรื่อยๆเราใช้วิธีแรกเนี่ยจนมีหยกเยอะก็สามารถเอาหยกนะครับแนะนำเลยให้เอาไปสุ่มตรงแดนจิตแล้วก็สุ่มการ์ดนี่ครับนี่เลย การ์ดความรู้นั่นเองซึ่งแนะนำให้สุ่มวันละ10 ครั้งนะครับเราจะเสียหยก588 หยกแต่ว่าเราจะได้ทองเยอะมากๆแล้วก็ได้ของมาขายอีกเพียบแถมยังได้แพ็คโบนัสความรู้อีก10 กล่องด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถรับได้แค่10 กล่องเท่านั้นอย่าสุ่มเกินนะครับจะไม่คุ้มสำหรับวิธีนี้นะครับถ้าดวงไม่ได้ดีมากเนี่ยก็อาจจะได้หยกบวกลบจากทุนนิดหน่อยนะครับแต่กำไรหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทองนะครับที่ได้เยอะมากๆตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีหยกเหลือเยอะๆหน่อยนะครับในตัวอย่างเนี่ยผมก็ได้ของดีมาด้วยนะครับซึ่งบอกเลยกำไรทั้งหยกทั้งทองสำหรับใครที่มีหยกเหลือมากกว่านี้นะครับก็แนะนำให้เอาหยกเนี่ยมาใช้กับม้วนวิชาจิตลับนะครับตัวนี้ กับกล่อง PNG นะครับ สองอย่างนี้ก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่ง 2 ชิ้นนี้เนี่ยก็จะใช้ 30 หยกในการซื้อกุญแจเปิดนะครับ ซึ่งก็จะการันตีทองแล้วก็ได้ลุ้นของมาขายด้วย เหมือนเดิมนะหากเราดวงดีเนี่ยก็จะกำไรมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าดวงกลางๆเนี่ยก็อาจจะเท่าทุนจะไปกำไรตรงทองแทนนั่นเอง ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เพราะว่าทองในเกมนี้เนี่ยสำคัญมากๆในการพัฒนาตัวละคร แต่ถ้าใครหยกไม่เยอะเนี่ยก็ดองกล่องพวกนี้ไว้ก่อนได้นะครับ สามารถเก็บไว้ได้ ไม่เหมือนกับการสุ่มการ์ดความรู้นะครับที่นับเป็นสุ่มแบบรายวันทุกวันนี่ก็สามารถดองไว้ได้ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เอาหยกไปใช้อย่างอื่นก่อน แล้วพอหยกเหลือๆเนี่ยค่อยมาเปิดทีหลังก็ยังได้นะแต่ข้อเสียของการดองกล่องพวกนี้เอาไว้เนี่ยก็คือราคาไอเทมในกล่องพวกนี้เนี่ยอาจจะตกลงนะเปิดช้ากำไรก็จะน้อยลงไปอีก ตรงนี้เนี่ยก็ต้องคำนวณกันดีๆนะครับว่าเราจะรีบใช้ไหมหยกพอไหมในการเอามาเปิดพวกนี้ แต่แนะนำว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยให้โฟกัสไปที่การซื้อตัวหินแห่งพรตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวคูณ 2 ตรงนี้นะครับอย่าให้ขาดเลย อันนี้เป็นแหล่งปั๊มหยกเลยนะฮะแล้วก็วิธีสุดท้ายนะเป็นวิธีที่ท้าทายและผมชอบที่สุดเลยก็คือการ PVP ชิงหยกแบบทัวร์นาเมนต์กับคนในกิลด์นะครับกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นวิธีที่ท้าทายและฝึกฝีมือมากๆนะครับใครมีฝีมือเนี่ยก็ลองเล่นแบบนี้กับเพื่อนดู โดยเราจะมีค่าสมัครคนละ 100 หยกนะครับและเราก็จะจับฉลากมาสู้กันนะครับโดยการ random คู่นะครับจับคู่สู้กัน ใครที่ชนะเนี่ยก็เอาหยกไปเลยนะฮะอาจจะแทงลูกศิษย์อีกปะล่ะแค่นั้นแหละ
อย่าทำให้ผมผิดหวัง
ผมจะไหว
เล่นในคอมมาเลย ผมอ่ะไม่เคยเล่นในคอม
มาพร้อม
อุ้ยเหี้ยละลาน
แมปอย่างใหญ่เหี้ย
ตุ่มอันนี้ตุ่ม
ไอ้ตัวตีใกล้เหมือนกันไม่ได้เปรียบหรอก
แต่สู้กับอัว
เอาวะ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยจีหายจีหาย เอาโดนเปิดก่อนว่ะ
เด็ดออกเด็ดออกกลับละเงากลับละเงา
เฮ้ยเฮ้ยสูสีว่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเลือดมันลดยากจังวะ
มันไอ้นี่ไงมันอมตะทั้งคู่ไง
ยืนนิ่งดิคุณพงษ์อย่าโยนเกม
ไม่โยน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 ผมไม่โยน
เฮ้ยคุณพงษ์เสียชื่อสตรีมเมอร์นะเว้ยถ้าแพ้
ไม่เสียผมไม่ตายหรอก ผมไม่ตายหรอก
เจ๊เจ๊ผมไม่ตายหรอกว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไอ้คู่นี้แม่งโคตรสูสีเลยว่ะ
สีจัดเยี่ยงมัน
ผมไม่ตายหรอก
ไอ้คู่นี้มันว่ะ
จีใจเย็นจีใจเย็น
สวยสวยสวย
ผมไม่ตายหรอกโธ่
แตกไปที
โธ่
แรงจัดเลยแรงจัดเลยอะถ้าเมื่อกี้เนี่ย
แบบ
แปลกๆว่ะไอ้เหี้ยทำไมผมโดนแรงเลยวะ
กระ บี่สายน้ำอะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายวิธี แต่มันก็ไม่ค่อย work นะครับ จริงๆมันก็ขายได้นะครับ แต่ว่าอาจจะขายยากก็เลยไม่ค่อยแนะนำเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาในการ loop หยกนั่นเองนะครับ เลยแนะนำเอาแค่ที่มันชัวร์ๆก่อนดีกว่า แค่นี้เนี่ยก็มีหยกมีทองใช้กันวันละเป็นพันๆแล้วนะครับ แบบสบายเลยสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3เนี่ยก็เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป หรือตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ เล่นได้ทั้งระบบ Android iOS และบน PC เลย บอกเลยว่า PC เนี่ยภาพสวยลื่นมากๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ